สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสถิติของเซลตาวิโก้ห้านัดหลังนะครับ ห้านัดหลังก็ เป็นชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่ง นะครับซึ่งการเล่นในบ้านห้านัดหลังนะครับของเซลตาวิโก้ นะครับก็จะชนะสามครั้งเสมอหนึ่งครั้งแพ้หนึ่งครั้ง นะครับซึ่งการชนะสามครั้งนี้เป็นการชนะในบ้านสามครั้ง ล่าสุดนะครับมีสิบสี่คะแนนนะครับจมบ๊วยของตาราง นะครับได้ยี่สิบสี่เสียห้าสิบ นะครับก็ติดลบไปยี่สิบหกประตูนะครับ ดูเกมเหย้านะครับของเซลตาบิโก้นะครับสิบสองนัดมีสิบสี่คะแนน นะครับ ประตูได้เสีย ศูนย์นะครับ ประตูได้เสียศูนย์นะครับได้สิบห้าเสียสิบห้า นะครับซึ่งทีมเยือนเรบันเต้นะครับแข่งไปสิบสองนัด มีห้าคะแนน นะครับได้ สิบเอ็ดเสียยี่สิบเก้า โอ้ติดลบค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งการวิเคราะห์ข้อมูลสถิติต่างๆแล้ว นะครับ ทางทีมงาน ทีเด็ด Futbol24 ก็ต้องฟันธงเลยนะครับ วันนี้เซลตาวิโก้เก็บชัยชนะในบ้านต่อเซลตาวิโก้ได้เลยนะครับฟันธงครับ